ครัวแม็คกี้สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูบาร์บีคิวค่ะ ใครได้ดูคลิปนี้นะคะ จะได้ถึงสองเมนูเลยค่ะ ก็จะเป็นบาร์บีคิวซอสกับบาร์บีคิวซอสหม่าล่าค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูส่วนผสมของบาร์บีคิวซอสก่อนนะคะ ก็จะมีซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสพริก น้ำมันหอย ผงปรุงรส นมสด น้ำตาล พริกไทย เนย มะนาวค่ะ และส่วนซอสหม่าล่านะคะ ก็จะเป็นผงเผ็ดค่ะ หม่าล่าคือเป็นผงพริกเลยนะคะ อันนี้เผ็ดมาก ซอสหม่าล่าค่ะ แล้วก็ผงชาหม่าล่า วันนี้เราจะทานกับเนื้อไก่กับหมูนะคะ แล้วก็จะมีผักต่างๆค่ะนำมาย่าง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ สูตรของครัวแม็คกี้นะคะ เราก็นำหมูค่ะ มาหมักกับนมเลยนะคะ นมค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ นมจะทำให้หมูของเรานุ่มนะคะ อันนี้หมักหมูก่อนนะคะ แล้วก็หมักไก่ต่อเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ นมค่ะ ซอสหอยค่ะ หมักไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอหมักหมูนะคะกับเนื้อไก่ เดี๋ยวเราไปทำซอสบาร์บีคิวกันเลยค่ะ เรามาทำสูตรแรกก่อนนะคะ สูตรซอสบาร์บีคิวค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะ ซอสพริกค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย โห น้ำตาลหกเลย เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟนะคะ ตอนนี้หมูหมักของเราก็ครบแล้วนะคะ สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาเสียบไม้เพื่อนำไปย่างกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทาซอสหม่าล่าก่อนเลยนะคะ ต่อไปเป็นสูตรซอสบาร์บีคิวนะคะ เดี๋ยวเรามาย่างก่อนเลยนะคะ ค่ะ บาร์บีคิวไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวราดซอสเลยค่ะ พริกไทยนะคะ ใครชอบเผ็ดใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บาร์บีคิวซอสหม่าล่านะคะ แล้วก็บาร์บีคิวซอสมะเขือเทศค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ